ใช้กินยังบ่ มึงคือบ่กูกูคือบ่แค่บินน้ำสูบบ่นี่ เดี๋ยวกูแค่บินก่อนตั้งแต่ตั้งแต่สิบเดือนที่แล้ว
อันนี้มันงาน
แค่บินเป็นติดลบหลายหมื่นอยู่แล้ว
แล้วเธอกี่คอน
เข้าบ่นี่
โอ้โห
เออเพราะว่า
แก้วละห้าสิบสามแก้วกับสิบบ่ร้อยห้าสิบนี่หกสิบนี่บัว
โอ้ยตัว เอาดิ
มึงเติมแน่
เดี๋ยวตูนพอดเล่าเนี่ยเราเก็บ
เลี้ยงเบิร์ดทุกบาทพี่น้องเลยไปอยู่น้ำข่อย กินกับน้ำข่อยเบิร์ดอะไปน้ำข่อยบริเจรักบาทเด้ มาอยู่น้ำบอดบิ๊กนี่ บอดบิ๊กกินเขาขาบยังก็ได้กินน้ำเบิร์ดทุกอย่างเลย โรงแรมหรูก็อยู่ด้วยกัน มาขับรถให้มาตัดตัวมาอันแต่งหน้าแต่งนั้นให้ จะมาเขาว่าอยากไปใส่ตัวอยู่น้ำบอดบิ๊ก บอดบิ๊กพาไปใส่ก็ได้ไปเบิร์ดสมอง ไปกินข้าวกินยังไปเจอนั่นนี่นู่น จะไป วิลล่าวันที่สิบนี้ อยากไปนวดอยากได้หมอนวดมานวดไปร้านนวดร้านยาบอกกระจายให้อยากอันนี้ก็บอกเอาลังเถื่อหรอวะแต่ว่าลังเถื่อเขากระจายเองอะล่ะแต่ว่า อยากได้เด็กบาร์โฮสมาอยากบอกกระจายให้เบิดขันมันอยู่น้ำบอลนี่เหตุงานถึงใจข่อยพี่น้อง ขันเหตุงานถึงใจถือคอข่อยนี่ ได้มาสุยางเด้ ข่อยข่อยกันคนดูจากที่ใส่ข่อยนี่พี่น้องเลย ผู้ทางสิเอา ตะกี้ ตะกี้มาคำเก่าเนาะพูดพูดถึงเรื่องความเก่า สมัยนั้นน่ะคือ ลูกน้องเก่าใช่ไหม เฮงงานทำมีมันมีคนหนึ่งทำงานถูกใจมาก ทำงานถูกใจแบบ จนแบบเรามีเรามีเคล็ดลับอะไรเราบอกหมดเลยเรามีกลุ่มในการทำงานเรามีแบบ ความเออเรามีแบบสิ่งที่บอกคนไม่ได้เราก็บอกหมดสินะ อย่างอะไรอย่างเขาก็เสียเบอร์สุยางเพราะเป็นงานถือคอถือใจหูใจในใส่เฮาสินะ เงินหมื่นเงินแสนเนี่ยพอแพงเลยครับงานถือใจถือขวากันนี่ คอยใส่คนนี้เบิร์ดทุบาททุกตัง ตะเกียบมันมีอยู่ กระยอมกระยอมมันถือใจร้ายอะไรมันหูจักใจคอยร้ายอะไร มาก็เลยบริยงกัน สิบจุดสิบอยากดูเจ๊ไฟใส่ชุดว่ายน้ำประสัน ได้ครับสิบจุดสิบก็ แต่งหญิงหมดค่ายเลยไหมล่ะ แต่งหญิงหมดค่ายเลย สิบจุดสิบแต่งหญิงหมดค่าเลยล่ะ ห้าอยู่นะ ห้าอยู่เลยพี่น้อง พนักงานเคยรู้ใจ ได้บ้านได้รถ ได้ทุกอย่างทุกสิ่ง แล้วก็จากไป คอยเป็นคนในเราคนไม่ค่อยขึ้นพี่น้อง ก็กับเฮ็ดอยู่บ่เศร้า คอยที่เราว่าคอยเฮ็ดบุญไม่ได้ตัว คอยไม่ได้เฮ็ดบุญผมไม่ได้ทำบุญกับวัดกับวาเลยผมทำบุญกับนี่แหละกับคนที่อยู่กับผมรอบข้างผม บางคนเป็นหนี้เป็นสินผมก็ อ่ะ แอบจ่ายให้คนนี้เป็นหนี้อะไรก็แอบจ่ายให้เขานี่นู่นเท่าไหร่ผมก็ คือผมดูแลเนาะ พูดถึงว่าดูแลนั่นแหละ ดูแลพวกเขา อย่างน้อยเขาเขาก็อยู่กับเราทำงานกับเรา ผมมองว่าคนที่ควรจะกินอิ่มนอนหลับคือคนที่ทำงานกับเรามากที่สุดเพราะว่า ถ้าเขากินอิ่มเขาจะมีแรงทำงานให้เราเต็มที่เต็มร้อยแต่ถ้าเขากินไม่อิ่ม ทำยังไงก็ เขาก็จะทำงานแบบเหนื่อยๆหิวข้าว ไม่เต็มอิ่มไม่เต็มร้อยอะไรเงี้ย บอสลงไปบอสน้องจอยได้ไหมคะ วันไหนครับวันที่สิบหรอ ถ้าวันที่สิบนี่คือ ไม่ทราบว่าแกว่างหรือเปล่าเพราะว่า อย่าลืมว่าบอสโน้ตแกก็มีกิจการแกเยอะอยู่ถ้าถ้าแก ถ้าแกว่างแกก็จะมา แต่ผมว่าถ้าเกิดผมชวนแกก็มา แกไม่กล้าปฏิเสธหรอก พี่โนตถ้าเราได้ส่วนข่อยเออได้ส่วนเรา จะเรียนเรากลับมา ใส่ชุดผ้าสิ้นกับกันทุกคนเลยนะคะวสัน <laughs> ไม่บอกเซอร์ไพรส์ แต่ผมก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่แบบ ซื้อมาจองตัว ให้กำลังใจมากเลยเสมอมาก ตอนนี้ผมกำลังออกแบบฉากเวที วันที่ยี่สิบสี่ เปิดวงครั้งที่ สาม ของวงลำซิ่งโตเกียว เวทีลำซิ่งผม ทำฉากคืนนี้น่าจะได้เห็นล่างๆคร่าวๆแล้ว ฉากโตเกียวลำซิ่งยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน โอ้โห
นี่ก็โดดดงมาเลย
ราตรีวันดัง
เจ้านี่ก็บ่ยัง
เออแจ้งบักคักตาเสียบตา สั่งทำเสื้อเอ้ยสั่งทำเสื้อสั่งทำฉาก ฉากโตเกียวลำซิ่ง ฉากใหญ่มาก เป็นฉากแบบเห็นแล้วต้องนึกถึงโตเกียว เวทีก็อลังการเพราะตอนนี้งานเจ้าภาพมันมาเยอะแล้ว งานที่ บอสบิ๊ก ไม่ได้ไปก็เยอะ คือตอนนี้ผมถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เจ้าภาพมองเห็นความสามารถของบุคลากร ที่แบบว่าไม่ต้องมีบอสบิ๊กไปเขาก็จ้าง เหมือนวงครูจูนี่วันนี้ที่โรงงานพานาโซนิกเขาจะกินเลี้ยงพนักงานเขาก็จ้างวงลำซิ่งวงใหญ่ แสนกว่า ไม่เอาบอสบิ๊กก็ได้ เลิศ คือรออันนี้ได้โลยัง ได้โลหรอบอกรู้จักเลยอยู่
มองเก่าบ่
แมน
ไปมีมีมีโลเก่าอยู่
มองถ้าเขาลงแบบไอ้มองเป็นขนาดเป็นโรงเรียนหรือโรงพยาบาลอะไรสักอย่าง
ศูนย์บำบัด
เออ ถ้าใครติดตามชีวิตตั้งแต่แรกๆจะรู้เลยว่าบอสถึงพูดถึงใครไม่เป็นไรครับเราพูดถึงเราด้วยแต่เนาะไม่เป็นไร
ครับผม
เหลือเหรอ
บ่สิได้เจริญเจริญเรื่องว่า
ฮะ
เรียกว่า จะได้จะเลิกจะเลิก
สู่พระพ่อวันนี้
เออ
ห้าบาท
เสือขึ้นมาออกไปโลด
ค่าถ่ายคลิป
พี่น้องเอ้ยมันเห็นอะไรเห็นเห็นเท่าไหร่สดแต่มันอยากได้เครดิตไทยเนาะเลี้ยงเข้าพี่น้องคนนะ
ค่าคอนเทนต์
แต่เก่าบ่เคยขึ้นมาจะเทียมีแต่บ่พ่อมีแต่เบิกเพิ่ม มันเป็นคนดีอย่างแค่มือนี่
ห้าเทียมเจริญเจริญขึ้น พัดตลาดเริ่มง่ายขึ้นง่ายขึ้นเรื่อยๆไหม